ยำ
เอา
ยำอิหยัง
ไม่เฮ็ดดีแต่กว่ามาพร้อม
ไม่
กินขนม
ยำยำยำ ผัดวุ้นเส้น มันเป็นยำอิหยัง
ไข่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 
ยำไข่ ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อ เฮ็ดเป็นบ่ ยำไข่พะนะอ้อเดี๋ยวไปลองเฮ็ดกันนะ มีหมูสับพร้อม
หอมแดง
อืม ยำไข่พะนะ
ว่า เนื้อหมูมันเหลือแต่ที่ว่ามื้อผ่านมา เขาเลยว่าไปหาซื้อตัวก็ต้องซื้อมาหลายเดือนมันเหลือ
เออ
อีหลี
เออ
อันนี้เขาบอกความจริงเนี่ยเขาบ่ได้ว่าเดะ เปลืองงบประมาณ
ถ้ามาสัญจรน่ะนะ
เปลืองงบประมาณซื่อๆคนเอามาก็หลายแล้ว กินบ่หมด
คนละเป็นตัวก็บ่เบิดได้เลย
แม่น ขายอยู่กินนะขายหยังแหน่นั่น
แต่ว่าคนก็บ่หลายคือซุปีเนาะ
บ่หลายคือซุปีดอกแต่ว่ามัน
ปีนี้ แต่ว่ากับข้าวเพิ่นเฮ็ดมาหลายอยู่แล้วนะ
ก็แนวกินก็หลายอยู่ แม่น บ้านอื่นมันก็เฮ็ดมานำ
แต่ คนบ้านเจ้าของก็ผู้ละหม้อ
จ้าแกงเผ็ดมาถวายค่ะ ตัก10ถ้วยจ้า แต่ว่าแนวกินอย่างอื่นมันหลาย นี่ผัดกะเพราอยู่วัด
ผัดกะเพรา
ของวัดบ่นี่
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา หอม นี่จ้าอาหารเตรียมถวายพระสงฆ์จ้า เต็มผ้าอาญะจนบ่มีหม้องวางพี่น้องเอ้ย จนไม่มีที่จะวางเลย
ช่วงนี้น้ำที่หลังบ้าน หลังจาก ใหม่วัดก็เป็นงานวัดนี้ก็เป็นงาน เย็นวันเสาร์เดือนนี้เนี่ย ผู้ใดมักม่วน เพราะว่ามีหมอลำไอ้อย่างก็ สันเหลาแม่นบ่ วันที่ 22หมอลำสันเหลานะ 22 มกรา มาจากร้อยเอ็ด
ภัตตาหารเตรียมไว้ถวายพระ
ก็จำได้ว่า
บ่มีหม้องสิวางเลยพี่น้อง
พวกเพิ่นมา ที่
เต็มผ้าอาญะ
อย่างละสู่ขวัญที่ เพิ่นเจ้าวาดวันนี้เพิ่นฉลองพระขวัญตรงเนี้ย เนี่ยมาจากร้อยเอ็ด มาเทศ สามธรรมาส ตอนนี้พระเทศเนี่ย เพิ่นบอกเอาเงินเนี่ย แค่เสียงแค่สามทุ่มก็บอกเอาเงินแล้วเนี่ย บอกจำนวนเงินมาเลย 15,000 ตก
เอา ตัก แจ้งมาตักเดี๋ยวว่า โอ้ตำบักหุ่งพวกนี้พิเศษปูดอง ครบไป
ยังจ้ะ ครึ่งทาง